ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมพวงมณี หลากหลายสไตล์ชีวิตเรียบง่ายมาค่ะ เรียบๆ ง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ น้องชายเอาปลามาให้นะ ปลาตะเพียนกับปลาสร้อย เห็นนางบอกนะ ปลาสร้อยนะ ตัวเล็กๆ ปลาสร้อย ตัวนู่น ตัวปลาตะเพียนนะคะ เอามาให้วันที่ 20 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คือวันที่ 20 นะ แต่แอดอัดคลิปมันเป็นวันที่ 21 แล้วนะคะ เราก็มาทำตอนดึกๆ อะ เก็บภาพมาแล้วก็อัดไว้ แล้วก็ยังไม่ได้บรรยายอะไรสักอย่าง ก็เอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ นี่ค่ะ คือปลาตะเพียนใส่เกลืออย่างเดียวนะ ไม่ใส่อย่างอื่นนะ เผาเกลือแล้วเผาในกระทะด้วยนะคะ ย่างในกระทะค่ะทุกคน ไปติดตามกันนะคะว่าน่าทานไหม ย่างดูรู้สึกว่ามันจะเละๆ นะคะ เอาน้ำมันเหยาะไปหน้อยหนึ่งนะ งั้นนะไม่เหลือนะคะทุกคนค่ะ <laughs> เอาน้ำมันเหยาะไปนิดหนึ่ง พอเขาคลายตัวแล้วเขาก็เป็นที่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เอาน้ำมันไปราดกระทะค่ะทุกคน ไม่งั้นไม่ได้กินนะนู่นค่ะ ต้องเอาฝาปิดก่อนนะ รูปร่างหน้าตาถึงจะน่ากินนะ โอ้ นึกภาพเอาละกันเนาะทุกคน ขนาดใส่น้ำมันยังเละเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้แอดก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะ ออกมาหน้าตาจะได้ขนาดไหนไปติดตามกันนะคะ โอ้ยเนาะ ครั้งแรกนะคะ ทุกครั้งก็ปฏิเสธทุกครั้งน้องเอามาให้นะ เพราะเราไม่เอาปลาเป็น ปลานอกน้ำใหม่ๆ น้องก็เอามายัดเยียดให้ทุกครั้ง เราบอกว่าไม่พอกินก็เอาไป แล้วเขาบอกว่าพอ พอ พอ เอาให้ เขาจะให้สองตัวสองตัวตลอดอะนะ แต่เราก็ไม่อยากได้ เราขี้เกียจทำไง เราไม่ชอบนะ อะไรที่คาวๆ ที่ว่าติดไม้ติดมือเงี้ย เราจะไม่ชอบ ไม่ได้กิน เราก็ไม่กินเลย ถ้าจะซื้อก็ซื้อที่สำเร็จรูปแค่นั้นเอง น้องก็ยัดเยียดให้ อ่ะ เอาก็เอา เพราะเมื่อคืนนี้ตัดสินใจว่า อ่ะ เคยทำ เคยรับมาแล้วนะ ใส่ตู้เย็น แต่เนื้อมันจะจืดไปเนาะ มันจะปรับเปลี่ยนไปเนาะ เนื้อสังมังสานะ แช่ตู้เย็น แช่แข็งก็แล้ว อะไรก็แล้ว เนื้อมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะ แต่ทีนี้เราเอามาทำฉับพลันเลยนะ น้องก็ไปประมาณ 6 โมงกว่าๆ แหละ เนาะ แล้วก็มีธุระคุยหลังบ้านกับลูกด้วย ก็ประมาณนี้ ออกมาก็จะประมาณนี้นะเนี่ยทุกคน ใจเย็นที่สุดแล้วนะคะ ใจเย็นที่สุดแล้ว น้ำมันก็เอาราดราดลงไปนะ แต่ปลาสร้อย รู้สึกว่าปลาสร้อยจะพลิกง่ายกว่าปลาสร้อยอะนะ ประมาณนี้ ขับก็ได้เนอะ ทำไม่เป็นค่ะทุกคน เหมือนปลาส้มไปเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ ปิดไว้ก่อนดีกว่า รอให้มันเกรียมๆ นะ อย่างเงี้ยเหม็นคาวก็กินไม่ได้ค่ะทุกคน โรยไปได้ละ โรยเกลือกับพริกไทยไป เผาเกลือนะ ดูปลาเผาเกลือในกระทะนะทุกคน นี่ค่ะ ปลาสร้อยกับปลาตะเพียน น้องชายเอามาแวะให้นะคะ มาอยู่ทั้งวัน วันนี้มาอยู่ทั้งวัน มาหว่านแหกันค่ะทุกคน เปียกมาลอกมาแลก กลับตอน 6 โมงค่ะ เอาปลามาให้พี่สาว เอาอาหารแมวมาให้ด้วย นี่ค่ะทุกคน นี่เขาเรียกอะไร ปลาตะเพียนใช่ไหม ปลาตะเพียน อันนี้ปลาสร้อย นางบอกปลาสร้อย ไม่รู้จักนะ ถ้าสุกแล้วเป็นยังไงคะ ปลาตะเพียนกับปลาสร้อยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ น้องชายเอามาให้ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน แม่นมชีวิตเรียบง่าย แม่นมพวงมณีชีวิตเรียบง่ายนะคะ มาค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกันเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ มาทานด้วยกันค่ะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ปิ้งแต่เกลือนะ ชูรสไม่ใส่นะคะทุกคน เกลือค่ะ ธรรมชาติค่ะ ไปกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนเลยค่ะ เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่สุกแล้วนะ หน้าตาพอไปได้ไหมคะ พอไปวัดไปวากับเขาได้ไหมคะ ครั้งแรกค่ะที่ทำในกระทะเนาะ แต่ก่อนเราย่างย่างก็ไม่เป็นไร ก็รีบๆ อะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเอาไปต้ม ต้มส้มเนาะ เขามีแต่ก้างเลยทุกคน กินไม่ได้นะ <laughs> ก็มีแต่ปลาขาวหรือปลาอะไรที่เอานางเอามาให้ครั้งก่อนเนาะ อันนี้เป็นปลาตะเพียนกับปลาสร้อย อันนี้สองตัว สองชนิดเนี่ยก็โอเค รอบก่อนนางบอกว่าเป็นปลาอะไร ปลาขาวอะไรสักอย่างนะ เขาจะไม่จำนะ เขาไม่ค่อยจำนะ ปลาแต่ละชนิดนะ แต่ก็ปลาช่อนนางก็ให้ แต่นางเอาให้เป็นตัว แต่เราแอบเอาไปปล่อยนะ เอาไปปล่อยแม่น้ำนู่น แม่น้ำกวงนู่นนะคะ นางมารู้ทีหลัง เอ้า เป็นอย่างนั้นเลย แต่เราก็ไปไถ่ชีวิตเขาเนาะ เราไม่ได้มาฟรีๆ นะ เราเอามีสิ่งของไปแลกเปลี่ยนมานะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังย้อนหลังเนาะ แต่ทุกปีแหละ ถ้านางวนเวียนมาแถวนี้นางก็จะมาแบ่งให้ตลอด แต่เราไม่อยากรับ เรื่องของเรื่องอะ เราขี้เกียจ เราทำแล้วเราเวียนหัว ได้กลิ่นคาวๆ เราจะเวียนหัว จะเป็นลมอะ เนาะ น้องก็ยัดเยียดให้แหละ เออ อ่ะ เอาก็เอา วันนี้ก็กลัวอย่างเดียวอะ กลัวเวียนหัวก็ใส่แต่เกลือค่ะทุกท่าน กับเกลือกับพริกไทยแค่นั้นแหละ กลบกลิ่นคาวอะนะ ชูรสยังไม่ใส่เลยค่ะทุกคน ไม่ได้ใส่ ออกมาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ กินกับข้าวเหนียวนะ กินกับข้าวเหนียวตอนเที่ยงๆ เนาะ ก็โอเคแหละ มันก็ได้หนึ่งมื้อแหละ ก็ขอบคุณน้องชายกันแล้วกันเนาะ ยัดเยียดเอาให้ทุกครั้ง แต่ก็เกรงใจทุกคนค่ะ อันนี้พูดด้วยความสัตย์ซื่อนะ ใจเรานึกยังไงก็อย่างนั้น เราขี้เกียจไปเบียดเบียนเขา กลัวเขาไม่ได้ กลัวเขาเกรงใจ เรื่องของเรื่องนะ เออ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่า เออ ต้องเอามาแบ่งนะ มาหาแล้วต้องเรียก ไม่เคยเลย ไม่เคยจะคิดอย่างนั้นเลย เหมือนกับเรามาเป็นภาระน้องอะ แต่เราก็เกรงใจ พูดแล้วพูดอีก นางก็ยัดเยียดอย่างเดียวนะ ตอบไปว่าไม่รับได้ไหม นางบอกว่าไม่ได้ ตั้งใจเอามาให้แล้ว ไม่ได้ต้องรับ เพราะว่าจำยอมน่ะ รับก็รับตัวดีว่า เอ้ย จะเอาทำอะไรดีนอ เมนูอะไรดีนอ ตามนี้ละ ได้เมนูง่ายๆ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะทุกคน เป็นยังไงหน้าตาพอไปวัดไปวาได้ไหม ไปวัดไปวาตอนสายๆ นะทุกท่านค่ะ มาค่ะทุกคน สุกแล้วเนาะ ก็ไม่มีน้ำจิ้มน้ำเจิ้มอะไรแล้ว เพราะตื่นมาต้องทำภารกิจเนาะ ปล่อยพรีเมียร์ แล้วก็อันเนี้ยปล่อยพรีเมียร์จบแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ทำตั้งแต่เมื่อวานนะ ตอนเช้าก็ดื่มกาแฟนะคะ ตามสไตล์ของเราแหละ พอสายๆ จับนู่นจับนี่ บอกว่าไม่ได้เข้าห้องใครเด้อ แต่ก็ไปจอดให้หลายๆ บ้านนะคะ แต่แอดก็ทำภารกิจเนาะ นั่นแหละเนาะ ก็จะมีแขกมาบ้านนะ ก็เลยจัดแจงห้อง เอาอันไหนจัดแจงนะ ก็ที่ค้างคาที่คราวแล้วแหละ เหลืออีกนิดหน่อยก็จะเข้ารูปเข้ารอย เข้ารูปเข้าที่แล้วค่ะ อีกประมาณนี่แหละ นางก็จะมาสิ้นเดือนนี่แหละทุกคนค่ะ สิ้นเดือนนี่แหละ โอเคนะคะ เล่าสู่กันฟังกันว่าแอดหายไปไหนเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะปล่อยพรีเมียร์ไปนะ มาบ้านเล็กเนาะ ประมาณกลางวันน่ะนะ แต่ก็ตอนเช้าก็มีพรีเมียร์บ้านใหญ่ บ้านแม่พวงระย้าก็มีพรีเมียร์เช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงบ้านเล็กก็ไม่ขึ้น ก็จะปล่อยพรีเมียร์แทนไปก่อนนะคะ เราช่วงที่สะดวกเราค่อยขึ้นกันเนาะ หลังจากที่เราไม่ได้เก็บคลิปเก็บอะไร เราก็จะมาขึ้นปกตินะคะ แต่ช่วงนี้ก็ขอทำงานส่วนตัวนะ ติดงานส่วนตัวนะ มันเก็บกวาดกันทุกคนค่ะ แยกนู่นแยกนี่นะคะ ประมาณนี้ นางก็หลังบ้านมาแล้วแหละนะ ประมาณนั้น อาจจะมีผู้ติดตามห้อยสอยมาก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เราก็เตรียมพร้อมไว้ก็แล้วกันเนาะ นางก็ไม่พูดมาก ประมาณนั้น โน่นนี่นั่น นั่นนี่นู่นนะ ก็ไม่พูดอ่ะ ก็ที่ผ่านมาก็เหนื่อยกับนั่นแหละ น้องแพะน้องแกะนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ ก็เล่าสู่กันฟังนะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ เล่าสู่กันฟังเนาะ ก็คือว่าเมนูนี้นะ ง่ายๆ อิ่มค่ะทุกคน พอดีกินไปก็ได้ตัวเล็กๆ ก็อิ่มนะทุกคน ก็เลยวางมือเนาะ เหลือตัวใหญ่นะ อาจจะต่อกลางคืน เอ้ย ตอนค่ำๆ อีกนิดนึงนะ ประมาณนี้เนาะ ก็กินแค่นี้แหละทุกคน ช่วงนี้ก็ติดงานนะ มือไม่ว่างนะ ทั้งร่างกายแหละไม่ว่าง นู่นนี่นั่น ก็จะไปจอดให้พี่ๆ เพื่อนๆ นะ ถ้ามีเวลา ถ้าหยุดพักก็จะแวะเข้าไปหา แล้วก็ทุกคนอย่าน้อย อย่าน้อย อย่านั่นกันเด้อนะคะ อย่าน้อย อย่าน้อยใจกันเด้อ เราไปอยู่หลังบ้านเราได้เต็มๆ นะ อย่าว่า เออ ตอนเราขึ้นไม่มานู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ขออย่างเดียวนะ ไปอยู่หลังบ้านนะ ทุกท่านทุกคนอยู่หลังบ้านนะ ที่ผ่านนะ รู้กันเนาะ
แม่หนุ่มก็ขอไปก่อนนะคะ สุขสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ